สรุปตารางคะแนนเอลีกออสเตรเลียฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า-สองพันยี่สิบหก หลังจบคู่คืนวันศุกร์ อัปเดตประจำวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันดับที่ หนึ่ง Auckland เอฟ ซี แข่ง สาม นัดมี เจ็ด คะแนน อันดับที่ สอง Central Coast Mariner เอฟ ซี แข่ง สี่ นัดมี เจ็ด คะแนน อันดับที่ สาม Sydney เอฟ ซี แข่ง สาม นัดมี หก คะแนน อันดับที่ สี่ Adelaide United แข่ง สี่ นัดมี หก คะแนน อันดับที่ ห้า Melbourne City แข่ง สาม นัดมี ห้า คะแนน อันดับที่ หก Wellington Phoenix แข่ง สาม นัดมี ห้า คะแนน อันดับที่ เจ็ด Macarthur เอฟ ซี แข่ง สาม นัดมี สี่ คะแนน อันดับที่ แปด Brisbane Roar แข่ง สาม นัดมี สี่ คะแนน อันดับที่ เก้า Melbourne Victory แข่ง สาม นัดมี สี่ คะแนน อันดับที่ สิบ Newcastle Jets แข่ง สาม นัดมี สาม คะแนน อันดับที่ สิบเอ็ด Western Sydney Wanderers เอฟ ซี แข่ง สี่ นัดมี สอง คะแนน อันดับที่ สิบสอง Perth Glory แข่ง สี่ นัดมี หนึ่ง คะแนน จบกันไปแล้วนะครับกับสรุปตารางคะแนนเอลีกวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ